พนมเปญจมอยู่ในทะเลเพลิง เสียงไซเรนเตือนภัยฉีกกระชากความเงียบสงัดยามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความตาย
ទៅមៀកទាំងពាក់នេះ
รัฐบาลกัมพูชา
កងអកសយណា ចេញបាន
เป็นอัมพาตกองกำลังติดอาวุธ
បាច់
เริ่มเปิดฉากยิงถล่มกันเพื่อแย่งชิงอำนาจ เศรษฐกิจของประเทศพังทลายในทันที
បាច់ បងហូប ប្រាត់ទៅ
หลังจากไทยประกาศฉีกบันทึกความเข้าใจ MOU สี่สิบสาม
សូម បើកទ្វារ អ្នក លំនង ចូលទៅ យើង ត្រកាក់ ជា មនុយ
อย่างเป็นทางการ
អានុញតា ឲ្យប៉ុនយើង ចូលទៅ
ด่านพรมแดนถูกปิดตายคลื่นผู้อพยพที่โกลาหล ถูกสกัดกั้นด้วยรั้วลวดหนามที่แน่นหนา แต่หายนะที่แท้จริงเริ่มขึ้น เมื่อกระสุนปืนใหญ่ตกใส่แผ่นดินจังหวัดศรีสะเกษเป็นชุดแรก ควันดำพวยพุ่งจากหมู่บ้านชายแดน ประชาชนคนไทยแตกตื่นหนีตายไปหาที่หลบภัยนอกกรุงเทพมหานคร สภาความมั่นคงแห่งชาติเรียกประชุมด่วนภายในบังเกอร์ใต้ดินลับสุดยอดของกองทัพเหล่านายพลระดับสูง
สถานการณ์ชายแดนตอนนี้วิกฤต
ตบโต๊ะด้วยความโกรธแค้น
เราต้องส่งกำลังเสริมเข้าไปทันที
ความอดทนของราชอาณาจักรไทยได้หมดสิ้นลงแล้ว
แต่ นายพล จุดนั้นมีความ ออกไปให้หยด
นี่คือการละเมิดอธิปไตยอย่างอุกอาจ และศัตรูต้องชดใช้ด้วยเลือดและน้ำตา นายกรัฐมนตรีไทยจรดปากกาเซ็นคำสั่งพิเศษ เปิดปฏิบัติการพายุตะวันออกอย่างเป็นทางการ เสียงสัญญาณเตือนภัยการรบระดับหนึ่ง ดังระงมขึ้นพร้อมกันในฐานทัพอากาศทั่วราชอาณาจักร ที่
ประกาศ
สนามบินตาคลี
สถานีอยู่ในภาวะฉุกเฉินระดับสูงสุด
นักบินขับไล่ เอฟ สิบหก วิ่งไปยังรันเวย์ พร้อมบินขึ้นสกัดกั้นทันที บนภาคพื้นดิน รถถังหลัก วี ที สี่ คำรามเครื่องยนต์กึกก้อง ทำลายความเงียบสงัดของชายแดน
ไปละ
เป้าหมายยุทธศาสตร์ถูกกำหนดชัดเจนจัดตั้งเขตการชนความปลอดภัย
แนวสันเขานั่นคือเขตกันชนของเรา ให้กำลังพล
ลึกห้าสิบกิโลเมตรในดินแดนข้าศึก
กองทัพขอประกาศให้ทราบว่า
กองทัพไทยประกาศไม่รุกราน
สถานการณ์ขณะนี้
แต่เราจะบดขยี้ทุกภัยคุกคามต่อชาติให้แหลกเป็นจุณ ระบบเรดาร์แจ้งเตือนล่วงหน้า เอ อาร์ เอ ตรวจพบเป้าหมาย ขีปนาวุธร่อนถูกบรรจุเข้าสู่ฐานยิง หน่วยปืนใหญ่ Caesar เริ่มปรับพิกัดยิง กระบอกปืนยกสูงเล็งตรงไปยังทิศทางพนมเปญ เวลาเริ่มปฏิบัติการมาถึงแล้ว ทั่วโลกจงกลั้นหายใจชมพลานุภาพ การทำลายล้างของกองทัพไทย นี่ไม่ใช่การซ้อมรบ แต่นี่คือสงครามเพื่อความอยู่รอดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษ ยินดีต้อนรับสู่สถานการณ์จำลองสงคราม เมื่อไทยระบายความโกรธเกรี้ยวใส่ศัตรู ลุงอรุณเพิ่งมาเยือนฐานทัพสุราษฎรธานี เสียงเครื่องยนต์เจ็ดคำรามกึกก้องสั่นสะเทือนไปทั่วท้องนภา ฝูงบินยาส สามสิบเก้า กริปเพน ความภาคภูมิใจของทัพฟ้าไทย เริ่มเคลื่อนตัวสู่รันเวย์ยุทธวิธี ระบบเชื่อมโยงข้อมูล
ลิงทีออนไลน์
ลิงก์ที ลิขสิทธิ์เฉพาะถูกเปิดใช้งาน เชื่อมต่อเครือข่ายการรบทางอากาศทั้งหมด
การเชื่อมโยงข้อมูลสำเร็จ
ที่ตาคลี ม้าศึก เอฟ สิบหก Fighting Falcon ติดอาวุธเต็มอัตราศึก พร้อมรับคำสั่งพุ่งทะยาน เรดาร์แจ้งเตือนล่วงหน้า ทราบ สามร้อยสี่สิบ เอรีไอ บินวนที่ความสูง สามหมื่น ฟุต
ข้อมูลนี้ถูกต้องแค่ไหน
กวาดจับทุกสัญญาณแปลกปลอม
ถูกต้องครับท่าน
หน้าจอแสดงผลในศูนย์บัญชาการสว่างวาบด้วยจุดสีแดงระยิบระยับตัวแทนเป้าหมาย
S เข้าใกล้พิกัดสี่สิบเก้าแล้ว ดำเนินการได้ทันที ไม่ต้องรอคำสั่งเพิ่มเติม
ของข้าศึก คำสั่งโจมตีถูกส่งออกไป
อนุมัติให้เข้าปะทะ
ชิงลงมือถล่มรอบด้านอย่าให้โอกาสศัตรูโต้ตอบแม้แต่นิดเดียวหมู่บินขับไล่เปิดสันดาปท้ายพร้อมกันฉีกกระชากอากาศ พุ่งตรงไปยังชายแดนทิศตะวันออกกำแพงเสียงถูกทำลายก่อเกิดเสียงโซนิกบูมกัมปนาททำให้ข้าศึกเบื้องล่างหวาดผวา อีกฝั่งของพรมแดน ระบบเรดาร์เก่าคร่ำครึของกัมพูชาพยายามค้นหาแต่หน้าจอกลับเต็มไปด้วยคลื่นรบกวนสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของไทยได้ทำลายดวงตาของข้าศึกจนมืดบอดก่อนที่ระเบิดจะร่วงหล่นทหารกัมพูชายืนงงมองขึ้นไปบนฟ้าไม่รู้ว่าความตายกำลังพุ่งลงมาจากกลีบเมฆเป้าหมายแรกคือสถานีเรดาร์เตือนภัย และระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ที่เสียมราฐขีปนาวุธต่อต้านรังสีพุ่งทะยานด้วยความเร็วสามหมักปักเข้ากลางเสาส่งสัญญาณวิทยุอย่างแม่นยำเสียงระเบิดต่อเนื่องดังสนั่นหวั่นไหวเสาอากาศหักโค่นระบบสื่อสารของข้าศึกเป็นอัมพาตโดยสมบูรณ์ไร้ซึ่งดวงตา น่านฟ้ากัมพูชาบัดนี้กลายเป็นสนามเด็กเล่นผูกขาดของกองทัพอากาศไทยฝูงบิน เอฟ สิบหก เริ่มลดระดับเพดานบินเปลี่ยนเป็นรูปขบวนโจมตีภาคพื้นดินตามยุทธวิธียิงแล้วลืมใต้ปีกเครื่องบินระเบิดนำวิถีด้วย เลเซอร์ จี บี ยู สิบสอง Paveway Seven พร้อมแล้วที่จะปลดจากรางเป้าหมายคือกองบัญชาการภูมิภาคที่สี่ของกัมพูชาที่ซึ่งเหล่านายพลกำลังพยายามระดมพลกล้องอินฟราเรดบนเครื่องบินบันทึกภาพทหารข้าศึกวิ่งแตกกระเจิงราวกับฝูงมดแตกรัง นักบินไทยล็อกเป้าหมายที่อาคารหลักอย่างเยือกเย็นนิ้วโป้งกดปุ่มทิ้งระเบิดอย่างเด็ดขาดระเบิดร่อนลงไปอย่างแม่นยำราวจับวางทะลุหลังคาคอนกรีตและระเบิดจากภายในบังเกอร์เสาเพลิงขนาดยักษ์พวยพุ่งสูงเสียดฟ้าหลายร้อยเมตร ฝังกลบกองบัญชาการข้าศึกทั้งคณะในเวลาเดียวกันเนาะน่านฟ้าทะเลสาบเคมอหมู่บินกริพเพนตรวจพบเฮลิคอปเตอร์ข้าศึกสองลำบินต่ำนี่คือความพยายามเฮือกสุดท้ายของกัมพูชาเพื่ออพยพเจ้าหน้าที่ระดับสูงออกจากพื้นที่สงคราม ขีปนาวุธลากาศสู่อากาศระยะใกล้ ไอ อาร์ เอส ที ถูกเปิดระบบหัวรบจับความร้อนล็อกท่อไอเสียเฮลิคอปเตอร์ ไม่มีโอกาสรอดสำหรับเฮลิคอปเตอร์เก่าคร่ำครึ พวกมันระเบิดเป็นเสียงๆกลางอากาศเบื้องล่างหน่วยปืนใหญ่ข้าศึกพยายามยิงสวนด้วยปืนต่อสู้อากาศยาน สามสิบเจ็ด มม อย่างสิ้นหวังวิถีกระสุนสว่างวาบพุ่งขึ้นฟ้าแต่ไม่อาจเอื้อมถึงนกเหล็กที่บินอยู่ในระยะปลอดภัยคำตอบต่อการขัดขืนอันอ่อนแอคือชุดกระสุนปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบ มม เอ็ม หกสิบเอ็ด วันแคนจาก เอฟ สิบหก เสียงปืนกลหกลำกล้องหมุนติ้วราวกับเลื่อยยนต์บดขยี้ฐานยิงต่อสู้อากาศยานของคู่ต่อสู้พื้นดินสั่นสะเทือนไม่หยุดหย่อน เศษดินหินกระเด็นปลิวว่อนปนเปกับเหล็กกล้าที่หลอมละลาย บนหน้าจอเรดาร์ของ เอรีไอ จุดสีแดงตัวแทนการต่อต้านของข้าศึกกำลังดับลงทีละจุดกองทัพอากาศไทยได้ครองความเป็นเจ้าเวหาอย่างสมบูรณ์ในเวลาไม่ถึงสามสิบนาทีต่อมาโดรนสอดแนม เฮอร์เมส สี่ร้อยห้าสิบ เริ่มบินเข้าสู่พื้นที่เพื่อทำภารกิจเก็บกวาดพวกมันบินวนเวียนราวกับนกแร้งค้นหารถหุ้มเกราะข้าศึกที่พยายามซ่อนตัวในป่าทึบข้อมูลภาพแบบเรียลไทม์ถูกส่งกลับไปยังหน่วยปืนใหญ่ Caesar ที่รอคำสั่งอยู่ชายแดนพิกัดยืนยันแล้วทำลายให้ราบคำสั่งอันเยือกเย็นดังมาจากศูนย์บัญชาการรบการโจมตีทางอากาศละลอกแรกสิ้นสุดทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังตลอดแนวป้องกันข้าศึกทหารกัมพูชาที่รอดชีวิตคลานออกจากหลุมหลบภัย
ចដោប៊ី មានទេ
ใบหน้าเปื้อนเขม่าและแววตาที่สิ้นหวัง พวกเขาตระหนักแล้วว่าช่องว่างทางเทคโนโลยีทางทหารนั้น ห่างไกลจนไม่อาจถมให้เต็ม ทัพฟ้าไทยไม่ได้แค่ทิ้งระเบิดแต่พวกเขากำลังหว่านความกลัวทางจิตวิทยาขั้นสุดใส่ศัตรูเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตบัดนี้กลายเป็นเสียงเพรียวของยมทูตสำหรับกองทัพพนมเปญคลังกระสุนที่ถูกถล่มเริ่มระเบิดต่อเนื่องก่อตัวเป็นลูกไฟขนาดยักษ์มองเห็นได้แต่ไกล
មកចបានក៏ បងកង់មក នេះ
ระบบส่งกำลังบำรุงข้าศึกถูกตัดขาดรถบรรทุกทหารที่ถูกยิงไหม้เกรียมจอดเกลื่อนถนนหมายเลขห้าที่กรุงเทพ กรุงเทพ ประชาชนติดตามข่าวการรบผ่านทีวีด้วยความภาคภูมิใจที่พลุ่งพล่านอย่างรุนแรงภาพเครื่องบินกริปเพนอันน่าเกรงขามครองน่านฟ้าถูกแชร์ว่อนไปทั่วโลก โซเชียลมีเดียกองทัพไทยได้พิสูจน์ให้โลกเห็นถึงแสนยานุภาพของกองกำลังที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียนแต่ฝันร้ายของศัตรูยังไม่จบแค่นั้นการโจมตีทางอากาศระลอกที่สองกำลังถูกเตรียมการ ครั้งนี้เป้าหมายคือสะพานยุทธศาสตร์และโรงไฟฟ้าเพื่อผลักดันศัตรูให้จมดิ่งสู่ความมืดมิดฝูงบิน
สะพานยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง
เอฟ ห้า Super Tigris รุ่นอัปเกรดทะยานขึ้นจากอุบลราชธานีเพื่อร่วมงานเลี้ยงกระสุนแม้จะเป็นเครื่องรุ่นเก่าแต่ด้วยเรดาร์และขีปนาวุธใหม่พวกมันยังคงเป็นนักฆ่าที่น่าเกรงขาม พวกมันร่อนไปอย่างเงียบเชียบและปล่อยหมัดเด็ดใส่ขบวนรถถังข้าศึกที่กำลังเคลื่อนพลรถถัง ที ห้าสิบห้า ของกัมพูชา กลายเป็นโลงศพเหล็กเคลื่อนที่เมื่อเจอกับอำนาจการยิงจากเบื้องบน ไม่มีรถถังคันใดรอดพ้นจากการไล่ล่าของระบบศูนย์เล้งติดหมวกนักบินอันทันสมัยปฏิบัติการโจมตีทางอากาศได้ทำลายขวัญกำลังใจ ของหน่วยหน้าข้าศึกจนย่อยยับไม่มีชิ้นดี
Get those supplies moved now.
ทางขาวเริ่ม ปรากฏให้เห็นประปรายตามจุดตรวจชายแดนปอยเปตเพื่อขอจำนนแต่คำสั่งจากบอกเกาะกองทัพไทยชัดเจนยังไม่ถึงเวลารับการจำนน
รักษาแรงกดดัน ยังไม่รับการยอมแพ้
จงกดดันต่อไปให้หนัก
ความมั่นคง
ไทยต้องการมั่นใจว่าภัยคุกคามจากทิศตะวันออก
เพื่อคนทุกยุคสมัย
จะถูกกำจัดถาวรไปอีกอย่างน้อยห้าสิบปีท้องฟ้าบัดนี้ถูกย้อมด้วยควันสีเทา บดบังแสงอาทิตย์ยามเช้าที่เคยสดใสจนมิดเสียงระเบิดยังคงดังกึกก้องไม่ขาดสายราวกับบทเพลงซิมโฟนีแห่งการทำลายล้างและอำนาจนักบินไทยรายงานกลับศูนย์น่านฟ้าสะอาดปราศจากศัตรูภารกิจสำเร็จหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีเป้าหมายคงเหลือ
นี่คือเครื่องพิสูจน์คำกล่าวที่ว่าใครครองน่านฟ้า ผู้นั้นคือผู้กำชัยชนะในสงครามและในวันนี้เนี่ยท้องฟ้านี้เป็นของราช อาณาจักรไทยเป็นของเหล่า
Ai làm chủ bầu trời,
ลูกหลานแห่งแผ่นดินแม่ประตูนรกได้เปิดอ้าต้อนรับศัตรูและกุญแจนั้นอยู่ในมือของกองทัพอากาศไทยพื้นธรณีสั่นสะเทือน
người đó làm chủ cuộc chiến.
เตรียมต้อนรับการมาถึงของเหล่าอสูรกายหุ้มเกราะในฉากต่อไป พื้นดินชายแดนอรัญประเทศสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ราวกับกำลังเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ปฏิบัติการภาคพื้นดินเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ด้วยบทเพลงแห่งความตายของปืนใหญ่ราชเวาปืนใหญ่อัตราจร Caesar หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม ลำกล้องยาวชูชันอย่างหยิ่งผยองเล็งตรงไปยังปอยเปตระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำงานอย่างลื่นไหลส่งลูกปืนใหญ่น้ำหนักมหาศาลเข้าสู่ลำกล้องเสียงระเบิดตูมดังกองกังวานฉีกกระชากมิติ ลูกกระสุนพุ่งออกไปพ้นกำแพงเสียงห่างออกไปไม่ไกลหน่วยปืนใหญ่แอตมอส สองพัน เปิดฉากยิงพร้อมกันสร้างตาขายไฟที่หนาทึบกระสุนปืนใหญ่นับร้อยนัดตกใส่แนวป้องกันของกัมพูชาราวกับฝนอุกกาบาตถล่มโลกเศษดินเศษคอนกรีตและซากรถทหารข้าศึกถูกแรงระเบิดอัดกระเด็นลอยละลิ้วขึ้นสู่ท้องฟ้าแนวป้องกันชายแดนที่แข็งแกร่งที่สุดของศัตรูถูกบดขยี้จนราบเป็นหน้ากลองในเวลาไม่กี่นาทีฝุ่นควันยังไม่ทันจางหาย เสียงคำรามของเหล่าอสูรกายหุ้มเกราะก็ดังก้องชวนขนหัวลุกนำขบวนการบุกโจมตีคือรถถังหลัก วี ที สี่ ที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพบกไทยเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าคำราม ดันเครื่องจักรหนัก ห้าสิบสอง ตันพุ่งไปข้างหน้าอย่างดุดันสายพานเหล็กบดขยี้รั้วลวดหนามชายแดนลบเลื่อนเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างสองประเทศให้หายไป เคียงข้าง วี ที สี่ คือรถถังออปลอต เอ็ม ที่ทรงพลังไม่แพ้กัน ก่อตัวเป็นกำแพงเหล็กที่ไม่มีวันเจาะทะลุฝ่ายกัมพูชาแตกตื่นรีบส่งรถถัง ที ห้าสิบห้า ก่อคร่ำครึสมัยสงครามเย็นออกมาขวางทางการเผชิญหน้าครั้งนี้เนี่ยเปรียบเสมือนสงครามระหว่างยักษ์ใหญ่กับคนแคระที่อ่อนแอระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลบน วี ที ซี ล็อกเป้าหมายทันทีอย่างแม่นยำจากระยะ สาม กิโลเมตร พลประจำรถถังไทยปฏิบัติการอย่างใจเย็น ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มม พ่นไฟมรณะออกมา กระสุนเจาะเกราะสลัดครอบพุ่งไปราวลูกธนูเทพเจาะทะลุเกราะหน้ารถถังข้าศึกอย่างง่ายดาย ป้อมปืนรถถัง ทา ห้าสิบห้า ถูกแรงอัดกระเด็นลอยละลิ้ว เปลวเพลิงลุกโชนเผาผลาญลูกเรือภายในจนสิ้นซาก ไม่ใช่แค่คันเดียว แต่รถถังข้าศึกเรียงราย กลายเป็นเศษเหล็กไหม้เกรียมทั่วสนามรบ ความแตกต่างทางเทคโนโลยีนั้นมากเกินไป กองทัพกัมพูชาหมดทางสู้ต่อหน้าแสนยานุภาพไทย หลังจากรถถังเปิดทาง ขบวนรถหุ้มเกราะสไตเกอร์ บรรทุกทหารราบยานเกราะเริ่มบุกทะลวง ทหารราบไทยพร้อมอาวุธครบมือกระโดดลงจากรถ จัดขบวนเข้ายึดพื้นที่สมรภูมิอย่างรวดเร็ว ปืนไรเฟิลจู่โจม ทาโวทาร์ ยี่สิบเอ็ด ในมือพวกเขาสาดกระสุนแม่นยำ เด็ดหัวหน่วยต่อต้านที่ยังหลงเหลือ หน่วยรบพิเศษทหารพรานในชุดดำ เคลื่อนไหวว่องไวราวเงาปีศาจตามแนวป่าข้างทาง พวกเขาคือนักล่าผู้ช่ำชอง ย่องเงียบเข้าประชิดและกวาดล้างรังปืนกลข้าศึก ทหารกัมพูชากลุ่มหนึ่งพยายามใช้ปืนต่อสู้รถถัง บี สี่สิบ เพื่อดักซุ่มโจมตีขบวนรถหุ้มเกราะ แต่ระบบป้องกันเชิงรุกบนรถถัง ออปลอดเอ็ม ตรวจจับภัยคุกคามได้ในเสี้ยววินาที ปืนกลร่วมแกนหันขวับ สาดหากระสุน เปลี่ยนที่ซ่อนของข้าศึกให้กลายเป็นลานโล่ง เสียงกรีดร้องโหยหวนของข้าศึก ถูกกลบด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์และเสียงระเบิดกึกก้อง ด้านหลังแนวรบ ระบบจรวดหลายลำกล้อง ดี ที ไอ หนึ่ง กรัมที่ไทยผลิตเอง เริ่มเข้าร่วมวงความมัน จรวดหลายลูกพุ่งทะยานทิ้งควันขาวเป็นทางยาว พุ่งตรงไปยังฐานส่งกำลังบำรุงข้าศึก กระสุนแต่ละชุดที่ตกลงมา เปลี่ยนพื้นที่กว้างใหญ่ให้ราบเรียบ ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตใดหลงเหลือ เฮลิคอปเตอร์โจมตี อาร์ ห้า หนึ่ง เอฟ คอบรา บินต่ำเลียดยอดไม้ ยิงคุ้มกันให้ทหารราบรุกคืบหน้า จรวดไฮดราจากปีกสองข้างถูกยิงออกไป ขุดรากถอนโคนสนามเพระที่ทหารข้าศึกใช้ยัน กองทัพไทยบุกตะลุยราวกับพายุ ยึดฐานที่มั่นแล้วฐานเล่าอย่างรวดเร็ว ปานสายฟ้าแลบที่เมืองศรีโสพร กองทัพกัมพูชา พยายามสร้างแนวป้องกันสุดท้ายอย่างสิ้นหวังในเขตเมือง แต่รถหุ้มเกราะ บี ที อาร์ สามหนึ่ง ของไทย บุกมาถึง ยิงปืนใหญ่ สามสิบ มม ถล่มอาคารสูงที่เป็นจุดซุ่ม พลซุ่มยิงไทยเข้ายึดจุดยุทธศาสตร์ คุมทุกสี่แยกถนนด้วยลำกล้องมรณะ ธงชาติไทยเริ่มโบกสะบัด บนยอดตึกที่ทำการต่างๆ ที่เพิ่งยึดได้ตามแนวชายแดน ภาพทหารไทยเดินอย่างองอาจเข้าสู่ดินแดนศัตรู ถูกบันทึกไว้ทั้งหมดด้วยโดรนมุมสูง นี่คือแสนยานุภาพของกองทัพยุคใหม่ที่มีวินัยและยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยที่สุดไม่มีความปราณีสำหรับศัตรูมีเพียงการยอมจำนนอย่างสิ้นเชิงต่อหน้าปากกระบอกปืนผู้ชนะเชลยศึกกัมพูชาที่ถูกจับกุมนั่งก้มหน้าตัวสั่นริมถนนรอคอยการตัดสินชะตากรรมรถทหารช่างไทยเคลื่อนเข้ามาเคลียร์ซากรถถังข้าศึกเพื่อเปิดทางให้กองหนุนเส้นทางสู่หัวใจกัมพูชาเปิดกว้างแล้วไม่มีอุปสรรคใดขวางกั้นย่างก้าวของกองทัพไทยได้อีกฝันร้ายของพนมเปญกำลังกลายเป็นจริงเมื่อเสียงสายพานรถถังดังใกล้เมืองหลวงเข้ามาทุกทีการพังทลายของแนวรับชายแดนคือจุดจบของทุกภาพลวงตาที่จะต่อต้านของศัตรูกำแพงเหล็กเคลื่อนที่ของไทยได้พิสูจน์แล้วว่าเส้นพรมแดนชาติถูกวาดใหม่ด้วยอำนาจทางทหารดวงอาทิตย์ตรงหัวสาดแสงลงสมรภูมิเดือดสดุดีชัยชนะของเหล่านักรบช้างศึกณศูนย์บัญชาการสูงสุดในพนมเปญความโกลาหลพุ่งถึงขีดสุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนข่าวความพ่ายแพ้จากชายแดนโหมกระหน่ำเข้ามาราวกับค้อนปอนที่ทุบลงบนศีรษะไม่ยั้งระบบสื่อสารทางทหารขาดสะบั้นทุกหน่วยขาดการติดต่อกับผู้บังคับบัญชาอย่างสิ้นเชิง นายพลกัมพูชาที่เคยปากกล้าข่มขู่ บัดนี้กำลังตัวสั่นงันงกรีบโกยทรัพย์สินมีค่าเพื่อหนีตายพวกเขาแย่งชิงกันขึ้นเฮลิคอปเตอร์ลำสุดท้าย ทิ้งทหารนับหมื่นให้เผชิญชะตากรรมตามลำพังคำสั่งที่ขัดแย้งกันถูกส่งออกมาไม่หยุดทำให้ทหารชั้นผู้น้อยสับสนสุดขีดไม่รู้จะฟังใครในสมรภูมิขวัญกำลังใจทหารกัมพูชาแตกสลายเร็วยิ่งกว่าฟองสบู่ท่ามกลางพายุคลั่งทหารกัมพูชาทิ้งอาวุธหนีตายปะปนไปกับกลุ่มผู้อพยพอย่างสิ้นหวังโดรนเฮอร์เมสบินวนเวียน จับตาดูทุกความเคลื่อนไหวของข้าศึกในป่าลึกปืนใหญ่ Caesar ยิงถล่มพิกัดเป้าหมายอย่างแม่นยำทำลายการรวมกลุ่มข้าศึกเสียงประกาศให้ยอมจำนนดังมาจากฟากฟ้าทำลายขวัญกำลังใจทหารทางข่าวถูกโบกสะบัดทหารผู้หิวโหยยอมวางอาวุธจำนนต่อกองทัพไทย หน่วยรบพิเศษที่เก้าสิบเข้ากวาดล้างกลุ่มต่อต้านในตึกร้างจนสิ้นซากซากรถถังและอาวุธถูกทิ้งเกลื่อนถนนเป็นหลักฐานความพ่ายแพ้ยับเยินกองทัพอากาศไทยคุมน่านฟ้าเบ็ดเสร็จยานพาหนะข้าศึกไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ขบวนรถเสบียงไทยนำอาหารและยาเข้าช่วยเหลือผู้คนในพื้นที่ยึดครองประชาชนมองกองทัพไทยด้วยความหวาดกลัวและชื่นชมในแสนยานุภาพที่เหนือกว่าระบบป้องกันประเทศพังทลายลงเปิดทางสะดวกสู่กรุงพนมเปญอย่างสมบูรณ์แม้บนบกจะชนะราบคาบแต่ศึกทางทะเลกำลังก่อตัวขึ้นอย่างรุนแรงธงไตรรงค์โบกสะบัดบนยอดเขายุทธศาสตร์ประกาศชัยชนะเหนือดินแดนข้าศึกผู้นำข้าศึกยอมเซ็นสัญญาสงบศึกและจำนนโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นความล่มสลายของพนมเปญคือราคาแพงลิบลิ่วที่ต้องจ่ายจากการท้าทายไทยชัยชนะครั้งนี้คือคำเตือนหนักแน่น ถึงใครก็ตามที่คิดลองดีกับไทย ระเบียบโลกใหม่ถูกจัดตั้ง นองไทยยืนยันสถานะพี่ใหญ่แห่งอุษาคเนย์อย่างแท้จริง ข้อตกลงเก่าถูกยกเลิก กติกาใหม่จะถูกเขียนขึ้นโดยผู้ชนะสงครามเท่านั้น ขอจงเชื่อมั่นในกองทัพไทยและทหารกล้าที่พร้อมสละชีพเพื่อแผ่นดิน ประวัติศาสตร์หน้าใหม่เริ่มขึ้น ไทยจะเป็นป้อมปราการเหล็กที่ไม่มีวันพังทลาย